พระคาถาพญายม พระคาถาพญายมบทนี้ หากผู้ใดถือมั่นได้ จะอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่มาของพระคาถาบทนี้ พญายมได้บอกแก่นางบุญชูศรีผ่อง ครูโรงเรียนประชาบาลตำบลสามโก้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ซึ่งได้ถึงแก่กรรม หมดลมหายใจไปเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2595 และได้ฟื้นขึ้นมาในเช้าของวันรุ่งขึ้น เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2495 ท่านสั่งมาว่าให้ว่านะโมสามจบก่อน แล้วจึงภาวนาพระคาถาบทนี้ในใจ หรือจะภาวนาแบบเปล่งเสียงออกมาก็ได้ ให้ภาวนาก่อนออกจากบ้าน และก่อนเข้านอนในทุกๆวัน ท่านบอกว่าพระคาถาบทนี้สามารถป้องกันอันตรายได้ทุกอย่าง และจะทำให้ความลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ลดลง ท่านให้บอกต่อๆกันไปเพื่อเอาบุญ เพราะต่อไปนี้โลกมนุษย์จะมีแต่ความวุ่นวาย พระคาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับพระคาถาพญายมบทนี้ หากท่านใดชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ